สวัสดีค่ะ พบกับสาวอีกแล้วนะคะที่ Ford Auto Gallery ปทุมธานีนะคะ วันนี้สาวจะมารีวิวรถตัวกระบะแคปนะคะ Open Cab ตัว XL Plus นะคะ ตัวนี้ราคา 663,000 บาทนะคะ แต่งแบบจัดเต็มให้นะคะ ด้วยโปรโมชั่น 39,000 ลูกค้าใช้เงินออกรถแค่ 39,000 เท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเลยค่ะว่ามีแต่งอะไรให้บ้างนะคะ เริ่มจากด้านหน้าเลยนะคะ ด้านหน้าก็คือจะเปลี่ยนเป็นกระจังหน้า FORD นะคะ เป็นสี แดงตัดดำนะคะ ตรงนี้ก็คือเพื่อให้เข้ากับสีรถสีแดงคันนี้นะคะ แล้วก็มีไฟ 3 ดวงให้ข้างหน้านะคะ เพิ่มแสงสว่างให้กับ ด้านหน้าเวลากลางคืนก็จะได้มองเห็นชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็ กันชนหน้านะคะ ตัวนี้เป็นชุดแต่ง F150 นะคะเนี่ยค่ะกันชนหน้าก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ตัดดำงานค่อนข้างจะพรีเมียมนะคะหรูหรามากนะคะ แล้วก็ตัวนี้ถ้าเป็นตัว กระจัง F150 ก็จะมีไฟตัว C ตรงนี้นะคะ หล่อเหลาเอาการมากเลยตัวนี้นะคะ ก็คือจะตัดกับดำตัดแดงนะคะ สวยงามมากเลยนะคะ ตรงส่วนตรงนี้นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะที่เราได้ทำการเปลี่ยนให้นะคะ ก็คือ สาวได้เปลี่ยนให้ก็คือจะเป็นไฟ Mustang นะคะ คือเดิมตัวนี้ไฟจะเป็นโคม เป็นโคมธรรมดานะคะ ตัวนี้เราเปลี่ยนเป็นไฟ Mustang ให้นะคะ คือมีไฟ daytime ตรงนี้ให้ด้วยนะคะ วิ่งแบบนี้ 3 ขีดนี้เลย เพิ่มเป็นตัว Mustang ให้ แล้วก็ตัววงแหวนครอบข้างในนะคะ ซึ่งจะดูหรูหรามากนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เปิดให้ดูเลยนะคะ สวยหล่อมากตรงนี้นะคะ แล้วก็กระโปรงรถนะคะ ด้านบนก็คือจะติดทรงสกู๊ปฟิตฟิตนะคะ ตรงนี้นะคะ ก็คือจะเป็น มีตัวแรดอยู่ตรงนี้นะคะ เป็นทรงสูงนะคะ ก็คือเป็น 2D ก็คือ เป็นดำตัดแดงนะคะ ตรงส่วนตรงนี้เพื่อให้เข้ากับสีตัวรถนะคะ แต่งอะไรออกมาแล้วก็หล่อเหลามากเลยตรงนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูด้านข้างกันบ้างนะคะ เนี่ยค่ะ ด้านข้างนะคะที่สาวเพิ่มเติมให้นะคะ ตรงส่วนตรงนี้ก็คือจะเป็นชุดแต่งตัวนี้คือจะเป็นคิ้วล้อนะคะ ขนาดประมาณ 3 นิ้ว จะไม่มีหมุดนะคะ ตัวนี้คือเป็นชุดแต่งของตัว F150 อยู่แล้วนะคะ ตัวนี้ เป็นสีดำด้านนะคะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็ที่หล่อสุดๆเลยตรงนี้ก็คือจะเป็นตัว แม็กนะคะ พร้อมยางตัวนี้เป็น ยางแม็กซิสนะคะแม็กลายดอกไม้ ยาง 265 70 นะคะ ตรงนี้เป็นยางสไตล์ออฟโรดเลย ก็คือดอกจะหนานิดนึงนะคะ แต่ขับแล้วก็จะเสียงนุ่มนวลอยู่พอสมควรนะคะ นะคะแม็กซิสก็ใช้ดีอยู่นะคะ ตรงนี้ก็คือมันจะนุ่มแล้วก็ได้ทุกสภาพถนนนะคะ ตรงนี้เป็นยาง AT นะคะ มาดูด้านข้างกันบ้างนะคะ ด้านข้างตัวนี้คือจากตัวเดิมๆก็คือจะเป็นครอบดำอยู่แล้วนะคะ มือจับก็จะเป็นสีดำอยู่แล้ว สาวใส่เพิ่มเติมให้ก็คือจะเป็นรองเบ้ามือจับเพื่อกันรอยให้นะคะ แล้วก็ เป็นสติกเกอร์ตัวนี้สติกเกอร์ลูกค้าสามารถเลือกได้เองนะคะตัวนี้ลูกค้าออกแบบและเลือกเองเลยค่ะ เป็นชื่อลูกนะคะ น้อง อาร์ตี้เป็นชื่อลูกชายนะคะตัวนี้ลูกค้าเลือกเองได้เลยก็คือเป็นสัญลักษณ์ที่จำง่ายภายในครอบครัวนะคะแล้วก็ต่อมาจะเพิ่มเติมตัวกันสาดให้นะคะแล้วก็ราวหลังคาซึ่งถ้าเป็นตัวกระบะ XL Plus จะไม่มีราวหลังคาตัวนี้เราเพิ่มราวหลังคาให้ราวหลังคาลูกค้าเลือกได้นะคะว่าเป็นสีดำหรือขาวเลือกได้มี2สีนะคะที่ลูกค้าเลือกสีดำตัดกับสีแดงก็สวยหล่อไปอีกแบบหนึ่งนะคะตรงนี้นะคะ มาด้านท้ายกันบ้างนะคะ roll bar นะคะตัวนี้จะเป็น roll bar เหล็กนะคะตัวนี้ให้เป็นของฮาเก้นนะคะตัวนี้ลูกค้า request มานะคะ roll bar เหล็กก็คือใช้งานได้จริงๆนะคะที่สาวเพิ่มเติมให้แข็งแรงมากนะคะตรงนี้นะคะ เพิ่มมาให้นะคะแล้วก็ส่วนตรง ในท้ายกระบะนะคะเป็นกันชนหน้านะคะที่เราคืนให้กับลูกค้าที่ของชิ้นไหนที่เราเปลี่ยนนะคะก็คือสาวจะคืนให้ลูกค้าทั้งหมดนะคะตรงนี้ลูกค้าเผื่อเบื่อแล้วก็เอากันชนเดิมไปใช้ต่อได้อีกนะคะแล้วก็ด้านท้ายก็จะครอบไฟท้ายให้เป็นสีดำด้านนะคะแล้วก็เป็น ครอบมือจับปลายดาบให้นะคะเพิ่มเติมเพื่อตัดกับสีตัวรถนะคะแล้วก็ติด wrap สติกเกอร์คำว่า Ranger เพิ่มเติมให้ตรงนี้ด้วยนะคะ ก็สวยหล่อขึ้นมาอีกแบบหนึ่งนะคะตรงนี้แล้วก็ที่เพิ่มเติมให้นะคะอีกอย่างหนึ่งก็คือจะเป็นกันชนท้ายนะคะตรงนี้นะคะเนี่ยค่ะพร้อมห่วงโอเมก้า ไว้สำหรับลากจูงตัวนี้สามารถลากจูงได้จริงตรงนี้นะคะ ลูกค้า นะคะแล้วก็สาวเพิ่มกล้องตรงนี้ให้ด้วยนะคะเนี่ยค่ะเพิ่มกล้องให้เป็นกล้องบันทึกหลังนะคะให้หน้าหลังเลยนะคะกล้องตัวนี้เพิ่มเติมให้นะคะเป็นหน้าหลังเลย นะคะ เดี๋ยวลองมาดูรอบๆตัวรถกันบ้างนะคะวันนี้รีวิวกลาง สายฝนนิดนึงตอนนี้ฝนกำลังจะตกแล้วค่ะนะคะตรงนี้นะคะโปรโมชั่นค่อนข้างแรงนะคะพร้อมชุดแต่งเต็มแบบนี้นะคะลูกค้าสนใจก็ทักสาวมาได้นะคะที่โปรใช้เงินออกรถแค่ 39,900 บาทเท่านั้นนะคะหล่อขนาดนี้จัดเต็มไม่ว่าจะ ตั้งแต่ไฟหน้ายันท้ายเลยนะคะก็คือจัดเต็มให้เลยถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะติดต่อสาวมาได้เลยนะคะที่เบอร์ 0859017092 นะคะหรือ add ไลน์ ID ตามเบอร์ด้านล่างนี้นะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้สาวด้วยนะคะในช่อง YouTube นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะขอรีวิวจบแค่นี้ก่อนไว้คลิปต่อไปเดี๋ยวมีตัวใหม่ๆก็จะมารีวิวให้ลูกค้าดูอีกทีนึงนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย